สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม 2016 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรจะเป็นลักษณะหัวข้อนะครับว่าเขาคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขานะครับได้เป็นไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่ The Judgment ไพ่10ดาบแล้วก็เป็นไพ่ Five of Pentacles ไพ่1ไม้ไม่ต้องกังวลเรื่อง negative เรื่อง10ดาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ10ดาบน่าจะเป็น10ดาบที่ดีมากกว่าทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกคือ10เหรียญเลยนะครับ ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญครับไพ่ใบสุดท้ายเด็กถือดาบโอ้มาหมดเกือบมาหมดเลยนะครับอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ราชินีถือเหรียญไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่10ดาบมาเป็นตัวตนของเขาเองไม่ต้องกังวลนะครับ10ดาบในที่นี้หลายคนอาจจะคิดว่าต้องเลิกแน่นอนเลยจริงๆไม่เสมอไปถามว่ามีโอกาสเลิกไหมมีแต่ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูไพ่ดีก็เยอะอยู่แต่ว่าอยากจะบอกนิดนึงว่า10ดาบเนี่ยมันหมายถึงลักษณะของการที่เขาเนี่ยอาจจะเลือกในการคิดในการตัดสินใจที่อยากจะเหมือนกับเคลียร์ปัญหานะครับหรืออยากจะจบปัญหาจบอะไรหลายๆอย่างที่มันยืดเยื้อคาราคาซังกันมาในอดีตอยากจะเคลียร์สักทีอยากจะ clear cut แล้วประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับการ clear cut เนี่ยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการปรับทิศทางไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้ถ้าตัวคุณเองนะครับพยายามปรับและ follow ตามไพ่นะครับพยายามปฏิบัติตามไพ่แล้วคุณอาจจะยังพอมีโอกาสมีจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นยกเว้นแต่ใครที่อยากจะ move on มันก็ดีตรงที่ว่าเขาตัดเราก็ตัดนะครับเราก็ move on ได้ในสำหรับบางคนที่ต้องการ move on แต่ใครที่ยังอยากจะ ให้มันจบทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่มันก็ยังมีโอกาสที่เขาจะ ปฏิบัติตามแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าไพ่10ดาบมาแปลว่าเขากำลังจะ เคลียร์คลัดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิด สิ่งที่ดีอยากจะบอกนิดนึงว่า10ดาบมาเนี่ย ถ้าตัวเราพยายามทำดีนะครับคิดดีทำดีพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนดู เขาเรียกว่าอะไรนะครับให้การใส่ใจดูแล take care กับคู่ครองคนรักมีโอกาสที่เขาจะ clear cut ด้านนั้นแล้วกลับมาหาเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะมันมีไพ่ The Judgment มาด้วยนะ The Judgment เนี่ยมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเหมือนเขากำลังจะ clear cut เสร็จแล้วเขาก็จะเลือกเราก็ได้เพราะว่ามันมีไพ่ The Judgment มา Judgment เนี่ยหมายถึงการปลดปล่อยหมายถึงการสิ้นสุดอะไรที่คุณกำลังต้องการอะไรที่คุณต้องการปรารถนานะครับมันมีโอกาสมันมีแนวโน้มมันมีทิศทางที่ดีนะมันอาจจะมีข่าวดีเข้ามามีไพ่ใบนี้คือ3ถ้วยเนี่ยอาจจะมีข่าวดีที่เขาอาจจะเลือกเรานะครับหรืออาจจะเลือก บางทีเขาอาจจะเลือกคนนั้นก็ได้นะครับแต่อาจจะเลือกเรามากกว่าเพราะว่าอะไรอยู่ที่ว่าการคิดการตัดสินใจของตัวคุณด้วยมันมีผลนะครับไม่ใช่แปลว่าไพ่บอกว่าเขาจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ 100% นะครับไพ่อนาคตจะไม่ 100% เพราะว่าอะไรเพราะการกระทำของคุณมันเป็นตัวตัดสินอย่าคิดว่าไพ่เป็นตัวตัดสินนะครับตัวเราเองเป็นตัวตัดสินไพ่เนี่ยเป็นแนวทางนะครับหลายคนชอบเอา เขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนเอาคำพยากรณ์ไปผูกติดกับไพ่บอกว่าไพ่ร้ายคือไพ่เสียไพ่ร้ายคือไพ่ไม่ดีไพ่ร้ายคือไพ่เลิกแบบเนี้ยไม่ใช่เลยมันอยู่ที่การกระทำนะครับเป็นหลักนะดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ลองไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อนแล้วนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวโดยการที่เราก็อย่าเพิ่งไปอะไรกับเขามากเพราะตอนนี้เขากำลังจะ clear cut แล้วเนาะอะไรประมาณนี้ก็พยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาค่อนข้างที่จะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีแรงรักแรงปรารถนานะครับที่ค่อนข้างพุ่งพล่านเลยนะกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมี passion เยอะนะกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเราพยายามดึงดูดเขาด้วยการที่เราจะบริหารเสน่ห์ก็ดีนะครับดูแลเอาใจใส่เขาก็ได้มันก็อาจจะ เพิ่มเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะเอ็นเอียงมาทางเราและอาจจะมอบสิ่งดีๆนะครับให้กับตัวเราเพราะตอนนี้ passion ของเขาค่อนข้างแบบเหมือนไฟที่ลุกโชนนะครับค่อนข้างที่จะพร้อมมาทางเราได้เสมอเลยดังนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าถ้าเราพยายาม กั้นใจสักนิดหนึ่งกับการดูแล take care เอาใจใส่กับเขาหน่อยนะครับแล้วอย่ามีประเด็นอย่ามีปัญหากับเขาจนเกินไปมันก็มีโอกาสที่เขาจะเคลียร์แล้วก็ cut มาทางเราได้แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ไม่ได้ว่ามาทุกคนนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าพฤติกรรมของคุณชวนมาทางเรานะครับเขาก็มาทางเราแต่ถ้าเรามัวแต่มีประเด็นมีปัญหามีการทะเลาะมีเรียกร้องอยู่แบบนั้นนะครับเหมือนเด็กถือดาบเนี่ยมันก็อาจจะยากนะกับการที่เขาจะเลือกเราเพราะว่าอะไรครับเพราะเขารู้สึกว่าเราจุกจิกกวนใจเขารู้สึกว่าแบบนี่ขนาดแบบ ยังไม่ ไม่ได้เลือกเราแบบเต็มที่นะคุณยังขนาดนี้แล้วถ้าเกิดคบกับคุณแล้วอ่ะคุณจะเยอะกับเขาขนาดไหนเขาก็โปรเทคตัวเองเหมือนกันเขาก็กลัวเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามปล่อยวางนิดนึงเนาะ judgment หมายถึงการปล่อยวางหมายถึงการหลุดพ้นเราต้องพยายามปล่อยวางนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยพยายามเรียกร้องพยายามเหมือนกับ เราขาดแคลนอ่ะ เหมือนผู้หญิง ไม่ใช่สิเหมือนแม่มดคนนี้กำลังตามหานะครับแบบวันหิมะหนาวเหน็บเย็นชาความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มันแบบ ไม่มีอะไรในสิ่งที่เราแบบเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวได้เราก็ต้องออกไปตามออกไปหาออกไปเสาะแสวงหาไปอะไรเกินไปเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ตัวคุณเองอาจจะตกระกำลำบากกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเราดิ้นมากจนเกินไปไม่ได้แปลว่าคุณห้ามดิ้นนะแต่คุณต้องรู้จักจังหวะรู้จักโอกาสนิดหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่วางแผนอยู่ๆก็อยากจะทำตามอารมณ์ตามความรู้สึกใจมันเรียกร้องอย่างเดียวก็ไปตามใจแบบนี้มันก็คงจะไม่ได้นะดังนั้นเราก็ต้องพยายามปล่อยวางก่อนรู้ว่าเรากำลังโกรธเรากำลังนอยเรากำลังมีความวิตกความกังวลกำลังรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียเขาไปนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะสูญเสียให้คุณเฟดออกมานะครับยิ่งเฟดไม่ยิ่งเลิกหรอใครบอกครับยิ่งเฟดยิ่งดีเพราะยิ่งเข้าไปอยู่ร่วมวิบากกรรมนะครับ judgment หมายถึงวิบากกรรมหมายถึงความรักความสัมพันธ์หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ดังนั้นเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่าช่วงมีอารมณ์ในความรู้สึกโบราณเขาบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางถ้าเขามีประเด็นมีปัญหากับเราเรารีบไปเรียกร้องเนี่ยนะครับเรารีบไป judge กับเขายิ่งไปเรียกร้องอะไรใดๆกับเขามากเกินไปเขาเรียกว่าน้ำเชี่ยวคุณเอาเรือขวาง นะครับโบราณบอกว่ามันก็จมอ่ะ มันก็จมอะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากแล้วเราเอาเรือออกตอนน้ำเชี่ยวใครเขาเคยทำแต่เรากำลังทำกันทุกคนเลยอะ80% 90% น้ำเชี่ยวเอาเรือขวางทั้งนั้นน่ะนะครับเพราะกลัวว่าจะสูญเสียแต่ยิ่งทำยิ่งสูญเสียยิ่งไขว่คว้าไม่ได้ลองสังเกตดูสิเวลาคุณมีประเด็นมีปัญหาที่ใดเลิกทุกทีเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยไม่ได้กลัวเลยว่าเวลาเราพูดไป just ไปเนี่ยเขาจะเลิกกับเราเราไม่กลัวเลยนะเราแบบโหแข็งใส่เขาแข็งมาเราแข็งกลับเลยเราสวนกลับเลยแบบนั้นไม่กลัวแต่พอเวลาเขาไปจริงเรากลับมีความรู้สึกแบบ มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะเพราะว่าอะไรเพราะเราใช้อารมณ์กันในเรื่องของการตัดสินใจดังนั้นบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่น้อยมีความรู้สึกที่แบบโดดเดี่ยวรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการ มีอยู่ทางเดียวที่ทำให้ตัวคุณนะครับหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีที่สุดคือการที่เราต้องหันกลับมารักตัวเองก่อน ถามว่าการที่เราหันกลับมารักตัวเองเนี่ย มันทำยังไง หลายคนเนี่ยคือได้ยินผมพูดมาเยอะมากแต่ไม่เข้าใจว่า อาจารย์พูดอะไรคุณ boo พูดอะไรการรักตัวเองคือฉันก็รักตัวเองอยู่แล้วคือถ้าเกิดคุณรักตัวเองคุณจะไม่ไปตามหาไม่ไปถึงไม่ไป just ไม่ไปอะไรกับเขา นะครับแบบนั้นน่ะไม่กลัวว่าจะต้องสูญเสียเขาไปนั่นคือการรักตัวเองถามว่าเฮ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอมีครับบางทีในสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันคือสิ่งตรงกันข้ามเลยคือสิ่งห้ามทำแต่ทุกคนทำหมดนะครับเหมือนรู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนแอลกอฮอล์สุราต่างๆไม่ดีทุกคนรู้แต่ทุกคนก็แทบจะกินกันหมดอ่ะ นะครับ ประมาณนั้นน้ำตาลมันไม่ดีนะแต่ทุกคนก็ชอบกินของหวานถูกไหมนี่ก็คือไม่ดีนะแต่ก็ชอบกินเห็นไหมทุกคนเนี่ยเลือกกินนะครับว่า ชอบกินของอร่อยชอบกินของดีแต่ของดีๆของอร่อยเนี่ยมักจะมีโทษแต่ผักเนี่ยไม่กินกันนะครับ อะไรก็อะไรอีกล่ะธัญพืชเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยเราไม่เลือกกินแต่เราไปเลือกกินในสิ่งที่มันเป็นไขมันคอเลสเตอรอลอะไรแบบเนี้ยยกตัวอย่างให้ฟังทุกคนก็เลือกกินแบบเนี้ยนะครับชอบกินช็อกโกแลตเนี้ยครับไขมันสูงมากชอบกินเค้กเงี้ยชอบกินเบเกอรี่นะครับชอบกินส้มตำอย่างเงี้ยเค็มๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเราก็ชอบกินของแบบนี้ทั้งนั้นน่ะตามจริงมันคือโทษทั้งนั้นนะแต่เราทำไมชอบกินมันก็เหมือนกันแหละครับ เวลาความรักความสัมพันธ์น่ะเราอยากได้แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำผิดทางเร่งเกินไปรีบเกินไปกลัวจะตกรถกลัวจะไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูไม่เป็นไปตามสิ่งที่เรา control ได้ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราจะ control กับความรักความสัมพันธ์ได้ดีที่สุดคุณต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะครับบอกไว้เลยนะครับเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนถามว่าเริ่มต้นยังไงรักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองราชินีถือเหรียญถ้าคุณยังเป็นราชินีถือเหรียญไม่ได้เป็นเด็กถือเหรียญก่อนก็ยังดีนะครับไพ่ขึ้นเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญแปลว่าอะไรเด็กถือเหรียญเนี่ยให้คุณนึกสภาพเด็กนะครับที่เราแบบให้ลูกไปโรงเรียนแล้วเราก็หยอดกระปุกหมูทีละ5บาท10บาทนะครับแบบนั้นน่ะเก็บไปจนหมูเต็มหมูอ้วนนะครับแล้วเราก็ได้เงินนั้นน่ะมาเป็นดอกเป็นผลเห็นไหมนี่คือหลักการง่ายๆมันก็คือการเก็บเล็กผสมน้อยกับโมเมนต์ความรักความสัมพันธ์เรียนรู้กันให้มากปรับความรู้สึกของกันและกันให้มาก The Magician คือไพ่ของการปรับการเรียนรู้การเข้าใจและการแก้ไขปัญหานะครับเก็บเล็กผสมน้อยและค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วคุณจะเติบโตมั่นคงขึ้นมาถึงราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญคือราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนและเป็นเด็กธาตุ ลมกุมตุลเมถุนเหลือธาตุไฟไม่ได้ขึ้นแต่ก็ยังมีโอกาสแต่น้อยกว่าราศีธาตุอื่นนะครับดังนั้นบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเพียงแต่คุณต้องมองการไกลในระยะยาวกว่าคุณจะเก็บเงินได้สมมติว่าคุณได้เงินเดือนแค่หมื่น 20,000 30,000ไม่เกินนี้แต่คุณอยากมีเงินล้านอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังก็หมายถึงความรักความสำเร็จของคุณมันคือเงินล้านน่ะคุณก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยจนคุณเติบโตจนเข้าใจกับความรักความสัมพันธ์โดยที่คุณมีความรู้สึกที่แบบมีความอยากนะมีความรู้สึกดีนะแต่เราจะไม่ดิ้นเราจะไม่ขาดแคลนแบบที่เป็นเพราะ5เหรียญมันคือความขาดแคลนแต่ถ้าคุณเป็นราชินีถือเหรียญคือคุณมีความอุดมสมบูรณ์มันเหมือนกับคุณเป็นเศรษฐีแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นเศรษฐีมันแปลว่าคุณมีคุณค่าเพียงพอที่เขาจะหันกลับมามองคุณเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับมีสิ่งที่ตอบโจทย์กับตัวเองได้แต่การที่เรียกร้องแบบเนี้ย5เหรียญเนี่ยมันคือความขาดแคลนมันคือความรู้สึกที่เราไม่เติมเต็มอ่ะ มันหมายถึงเรากำลังตกในภาวะของความรู้สึกยากลำบาก วิธีก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับไปเด็กถือถ้วยคือการประคองความรักความสัมพันธ์และค่อยๆเปิดมุมมองนะครับความรู้สึกพยายามรักตัวเองให้มากใส่ใจตัวเองให้มากการรักตัวเองทำยังไงการรักตัวเองหมายถึงว่าเราต้องรู้จักที่จะมองในมุมบวกแล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองโดยการที่เราจะจมปลักอยู่กับเขาแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบว่า นั่งนับวันนับคืนนับปีรอคอยเขาแบบนั้นเป็นต้น คุณรอได้แต่คุณต้องทำอย่างอื่นได้ด้วยไม่ใช่ว่านั่งรอเมอแบบ รอเหมือนไร้อนาคตอะแบบนั้นไม่ดีเนาะเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็น5เหรียญแหละแต่ดังนั้นเนี่ยคือไพ่เด็กถือถ้วยคือรอแบบมีความหวังรอแบบมี สิ่งที่ดีนะครับแล้วเราก็สามารถทำอย่างอื่นไปได้มีคุณค่ามีความรู้สึกในสิ่งที่ดีนะครับราชินีถือเหรียญแล้วคุณจะพัฒนาได้จนถึง10เหรียญ10เหรียญเนี่ยคือหมายถึงว่าตัวคุณเองอาจจะมีความสุขความสมหวังที่ดีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างบริบูรณ์ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยแต่แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้เหมือนกับ2สามีภรรยาเห็นไหมครับแล้วก็มีบุตรด้วยเห็นไหมมันเป็นตัวแทนของความสุขความสมหวังต้นไม้ใหญ่มันก็เหมือนกับต้นไม้ที่หยั่งรากลึกอ่ะไม่มีวันที่จะล่มหรือโค่นง่ายๆนะครับและยังหมายถึงมีโอกาสจะได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสจะได้ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์มีการมั่นหมายกันการแต่งงานกันเกิดขึ้นด้วยสำหรับชาวสิงห์และก็ลัคนาสิงห์นะครับขอให้เขามี passion กับคุณเยอะๆในช่วงนี้แล้วเขาจะเอ็นเอียงมาทางคุณทำให้เราสามารถมี passion ดึงดูดมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ดีมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์มากเท่าที่คุณต้องการเลยถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะ บริหารในเรื่องของเสน่ห์ตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังมากกว่าที่เป็นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ